กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ MazdaPlus อีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการรีวิวพร้อมอัปเดตความพร้อมก่อนส่งมอบนะครับรุ่นที่เราจะรีวิววันนี้จะเป็นเจ้าคันนี้เลย Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดสาม S Leather ห้า ประตู สีเทา Machine Grey สี่สิบหก จี นะครับ คันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่กัญญาพัฒน์มากนะครับที่อนุญาตให้เรารีวิวรถสวยๆคันนี้นะครับคันนี้จัดเต็มมาก ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆนะครับนี่แค่ภายนอกเดี๋ยวดูภายในจะยิ่งสวยกว่านี้รับรองว่าโดนใจไวจี๊ดแน่นอนนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ประทับใจกับเกี่ยวกับรถคันนี้มากที่สุดก็คือ จะเป็นเรื่องของ คือผมเพิ่งรู้นะครับอันนี้ส่วนตัวเลยนะแจ้งแบบตรงๆเลยคือผมเพิ่งรู้ว่า YouTube เราเนี่ย Channel ช่อง YouTube ของผมเอง MazdaPlus เนี่ย ไปถึงต่างประเทศนะครับคือต้องบอกก่อนว่าคุณพี่กัญญาพัฒน์เนี่ยเขาอยู่ประเทศเยอรมนีนะครับ ได้ดูคลิปผมชอบก็เลยทักมาทางไลน์คุยกันไปคุยกันมาอ๋อเพิ่งรู้ว่าคุณพี่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับเอออันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะ อันนี้เพิ่งรู้จริงๆนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่อนุญาตให้เรารีวิวรถสวยๆคันนี้นะครับก่อนจะรับชมรายละเอียดทั้งหมดนั้นอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง MazdaPlus ผมผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ราคารถคันนี้ก่อนนะครับผมต้องบอกกันว่าอ่า Mazda สอง S Leather นะครับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่าสีก็คือสีเทา Machine Grey คันนี้นะครับเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทราคารถรวมอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น กับ เก้าพัน บาทนี่คือราคาค่าตัวของคันนี้นะครับอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ คันนี้ติดชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน Extreme นะครับคลิปแดงพร้อมสปอยเลอร์ให้รอบคันนะครับตาม request คือต้องบอกว่า คลิปนี้คุณพี่กัญญาพัฒน์เนี่ยอ่าเขาได้ดูคลิปวิดีโอของผมที่ลงไว้ใน channel ในช่องของ MazdaPlus เป็นคันนี้เป็นแบบนี้เลยแต่ว่าเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับคุณพี่ก็ทักมาบอกว่าเอ้ย น้องเอาแบบนี้เลยก็จัดให้เลยครับแบบเดียวกันเป๊ะเป็นฝาแฝดเลยครับแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย นะครับก็คือคันนี้เป็นชุดแต่ง Extreme สี่ชิ้นรอบคันพร้อมสปอยเลอร์ นะฮะเห็นไหมคลิปแดง สวยๆแบบนี้คือต้องบอกว่ารถเนี่ยสวยมากนะครับ สวยมาก แปลนไปคือสถานที่อาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับเนื่องด้วยว่าในห้องส่งมอบเนี่ย มีติดฟิล์มกันรอยแล้วก็ติดฟิล์มแล้วมีเคลือบแก้ว อยู่สองคันเลยไม่มีสถานที่ในการถ่ายทำเลยจึงขออนุญาตถ่ายทำด้านนอกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดินแพลนดูรอบๆเห็นไหมฮะสเกิร์ตรอบคัน พร้อมคลิปแดงคือรถนี่ออกโทนดำ มีมาตัดสีแดงก็ สวยนะครับดูสปอร์ตมากเดินเดินดูรอบๆกัน อ่าอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ไฟท่อเสียแบบคู่ นะครับ นี่ สวยครับสวยสวยสวย โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในกัน อาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องของตัว Spec Option หรือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถมากมายนะครับ คือคลิปนี้อยากจะอวดความสวยงามของตัวรถ แล้วก็การตกแต่งที่พิเศษแบบสุดๆเลย ด้านนอกไปแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านในกัน นี่ครับด้านใน โอ้โห แจ่มสุดสวยจัดนะครับ เห็นไหมครับ สีเบาะ อันนี้คือสีแดงนะครับ ตามนี้เลย ก็คือจริงๆมันมันจะมีแดงเบอร์กันดี้ แดง red wine อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้น่าจะจัดอยู่ในแดง red wine นะ ก็คือแดงแบบแดงสดเลยครับ สวยมากนะครับ สวยมากๆ ทั้งแผงประตูด้านข้างนะครับ เบาะสี่ตัว แล้วก็คอนโซลหน้าสีแดงทั้งหมด คือมันตัดกับดำด้วยนะครับ สวยมากๆ อ่ะเราดูประตูหลัง เนี่ยครับ เห็นไหม โอ้โห สวยงาม คือสปอร์ตมากๆครับ ดูจี๊ดจ๊าดดูแบบ ผมต้องบอกว่าไม่รู้จะพูดคำไหน คือมันสวยจัดเลยนะคันนี้นะ สวยมาก จัดให้ครับ ตามคำของคุณพี่กัญญาพัฒน์นะครับ ฝาแฝดกับในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะ คันนี้จัดให้เลยนะครับ กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มคันนี้คุณพี่กัญญาพัฒน์ request มาเป็น หกสิบ รอบคัน ก็จัดให้จริงๆอ่ะคุณพี่เขา request เป็น สี่สิบ รอบคัน บอกเฮ้ยมันไม่ได้นะครับพี่ เพราะว่าถ้า สี่สิบ รอบคันเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ เมืองไทยคุณพี่อาจจะคุ้นชินกับต่างประเทศ ที่เขาเป็นเมืองหนาว แต่เมืองไทยไม่ใช่นะครับ ร้อนนะครับ แสบนะบอกก่อนนะ ก็เลยแนะนำคุณพี่เขาเป็น หกสิบ รอบคันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวดูด้านหลัง ภายในด้านหลังกันสนใจรถสวยๆแต่งสวยๆแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้ครับผม อ่า ด้านหลัง เรียบร้อยนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นม้วนๆ อันนี้คือเป็นหนังเดิมนะ คือต้องบอกก่อนว่ารุ่น S Leather หรือรุ่น เอส แอล เนี่ย เดิมๆจากโรงงานเนี่ยเขาเป็นหนังอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นหนังดำ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีคาดแบบนี้ หนังผสมผ้า แต่คุณอาจจะไม่โดนใจอาจจะไม่สวยสำหรับบางท่านต้องการเปลี่ยนสีแบบไหนอยากได้สไตล์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยครับ มีหลายแบบหลายสีให้เลือกนะฮะ ถาดวางของท้ายรถติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ด้านใน ด้านในเนี่ยเขาจะเป็นเห็นไหมชุดปะยางฉุกเฉินนะ ของ Mazda สองเนี่ยเขาจะไม่มีตัว อ่ายางอะไหล่แล้วนะครับ แม่แรง อ่าเดี๋ยวนะไม่มีแล้วเพราะว่าเป็นชุดปะยางฉุกเฉินก็จะไม่มีแม่แรงแล้วนะครับเห็นไหม โอเคนะครับ ปิด ก่อนจะปิดเดี๋ยวดูนิดนึงคือตรงนี้ที่เห็นสายเนี่ยคือ อ่าคันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกภาพหน้าหลังของแท้ของ Mazda ด้วย นะครับแต่ว่า อ่าเนื่องด้วยว่าฟิล์มเนี่ยเพิ่งติด นะครับยังแห้งไม่สนิทแต่ช่างเนี่ยเขาเดินสายไปแล้วผมเลยยังไม่ได้ติดตัวกล้องมาบันทึกภาพด้านหลัง เดี๋ยวอาจจะวิ่งไปตามตามไปติดให้คุณพี่กัญญาพัฒน์ที่บ้านหรืออาจจะแวะเวียนผ่านเข้ามาทางโชว์รูมเดี๋ยวผมติดตั้งให้อีกทีรอให้ฟิล์มแห้งสนิทประมาณทั้งห้าถึงเจ็ดวันเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูด้านใน นี่ครับ สวยจัดโหสีเบาะสวยจัดนะครับ สตาร์ทเครื่อง โอเคตรงนี้ก็เป็นสายกล้องเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับสายกล้องบันทึกภาพ หน้าและหลังอันนี้คือพี่ช่างเขาเดินสายไว้เรียบร้อยแต่ว่า ตัวกล้องยังไม่ได้ติดก็เลยเก็บซ่อนสายไว้ประมาณนี้นะครับเห็นไหม โอเค ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับรถ แอร์ออโต้ wireless charge มีให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่น เอส แอล นะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง นะครับอธิบายเรื่องของการใช้งานอาจจะไม่อธิบายมากนะครับอย่างที่บอกไปว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องของสเปคนะ อยากให้ดูความสวยสดงดงามของตัวรถเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านอาจจะน่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัว Mazda สอง เยอะแล้วแหละ แต่คลิปนี้อยากจะให้ดูเป็นแนวทางการตกแต่งรถบางทีบางครั้งเราเห็นเดิมๆอาจจะเฮ้ยอยากได้อะไรที่แปลกๆแหวกๆออกไป แล้วก็ดูดีดูสวยก็ประมาณนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ แล้วแต่ชอบ โอเค ประมาณนี้ ก็ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากให้ทำคลิปวิดีโอรุ่นไหนสีไหนเป็นพิเศษแจ้งเข้ามาได้นะครับ รับเทิร์นรถเก่าทั่วราชอาณาจักรผมเซลเอมาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ